วัดมงคลโคธาวาสตั้งอยู่ที่ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ และเกี่ยวพันกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังคือ หลวงพ่อปาน พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจดังนี้ ชื่อเดิม เดิมวัดมีชื่อว่า วัดบางเฮียนอก สร้างขึ้นในปีพศ 2300 สมัยอยุธยาตอนปลาย โดยมาจากชื่อตำบลบางเฮียในอดีต การเปลี่ยนชื่อ ต่อมาทางการได้เปลี่ยนชื่อตำบลบางเฮียเป็นตำบลคลองด่าน ชื่อวัดจึงถูกเปลี่ยนให้มีความไพเราะและเหมาะสมขึ้นเป็น วัดมงคลโคธาวาสจนถึงปัจจุบัน วัดหลวงพ่อปาน วัดมงคลโคธาวาสเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในชื่อ วัดหลวงพ่อปาน เนื่องจากเป็นวัดที่หลวงพ่อปานพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังในสมัยรัชกาลที่ 5 เคยจำพรรษาอยู่ และพัฒนาวัดจนกลายเป็นวัดสำคัญของอำเภอบางบ่อ หลวงพ่อปาน ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูง และมีชื่อเสียงในเรื่อง วัตถุมงคล เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ท่านยังได้รับการยกย่อง ให้เป็นหนึ่งใน10สุดยอดพระเกจิของประเทศไทยอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจ ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจคือ รูปหล่อของหลวงพ่อปาน และมีการจัดงานปิดทองนมัสการ องค์หลวงปู่ปาน และประเพณีแห่อังหลวงปู่ปานทางน้ำและทางบก เป็นประจำทุกปีในช่วงวันขึ้น 4-7 ค่ำเดือน 12 ดังนั้น ประวัติของวัดมงคลโคธาวาสจึงมีความผูกพันอย่างยิ่ง กับหลวงพ่อปาน และความศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่มาอย่างยาวนาน